ทำง่ายให้อร่อยนะครับวันนี้มาทำ หมูแดดเดียวหรือหมูสวรรค์นะครับจะออกรสหวานๆหน่อยนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียมพริกไทยนะครับ งาขาวซีอิ๊วดำนะครับซอสปรุงรส แล้วก็มี น้ำมันหอยครับแล้วก็มีน้ำตาลทรายครับง่ายๆครับส่วนผสมมีแค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับเราได้เตรียมกระเทียมกับพริกไทยนะครับไว้ในครกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตำกระเทียมพริกไทยก่อนนะครับ แล้วก็สูตรนี้ก็ใช้หมูสันนอกนะครับ แล้วก็หมูสามชั้นผสมกันนะครับ อันนี้เป็นสันนอกนะครับหั่นเป็นริ้วยาวๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องหนามากนะฮะ สันนอกเขาก็จะมีมันติดตรงปลายด้วยนะครับ มันก็จะเพิ่มความอร่อยให้ด้วยนะครับ เราตำกระเทียมเรียบร้อยนะครับ กระเทียมพริกไทยครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ3 ช้อนนะครับ เป็นหมูที่ออกมาสไตล์หวานๆนะครับ หรือเรียกว่าหมูสวรรค์นะฮะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ใส่พอทั่วๆนะฮะ ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะได้นะครับ ซีอิ๊วดำครับ ใส่พอประมาณนะครับถ้าใครชอบดำก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ น้ำมันหอยฮะ ใส่สัก2 ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ ยี่ห้อนี้มันจะมีแป้งเยอะนะครับทำให้หมูนุ่มนะฮะ เป็นยี่ห้อนกเพนกวินนะครับที่ ร้านกับข้าวตามสั่ง เขาชอบใส่กันนะครับ แล้วก็โรยด้วยงาขาวครับ พอประมาณนะครับถ้าชอบมากก็ใส่มากนะครับแต่มากเกินไปก็อาจจะไหม้ได้นะฮะ คลุกเคล้า เครื่องปรุงกับหมูนะครับ หมู3 ขีดด้วยกันนะครับ เอาละครับเอามาตากแดดนะฮะ ถ้าแดดแรงๆก็ประมาณ4 ชั่วโมงนะครับ สังเกตหมูว่ามันจะ เปลี่ยนสีนะครับแล้วก็แห้งลงนะฮะ แต่ไม่ต้องแห้งมากนะครับเพราะว่า ทอดแล้วมันก็จะแข็งนะครับนี่นะครับ สีเขาก็จะเข้มขึ้นนะฮะ นี่นะครับ กำลังดีนะครับกำลังเวลามาส่องไฟมันออกใสๆอย่างนี้นะครับ ไม่แห้งเกินไปนะฮะ ก็ประมาณ4 ชั่วโมงนะครับ เอาละครับมาทอดกันครับไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่ามันมีน้ำส่วนผสมของน้ำตาลด้วย อาจจะไหม้ได้ ช่วงนี้ก็หอมงาหอมกระเทียมพริกไทยนะครับ ทอดสักพักครับพอสีสวยๆก็เดี๋ยวเอาขึ้นจานได้เลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะมีทั้งหมูที่เป็นสันนอกและหมูสามชั้นด้วยนะครับรับประทานกับพวก ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ อร่อยนะครับแล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ได้นานด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเป็นหมู แดดเดียวหรือหมูสวรรค์นะครับ รสชาติจะออกหวานๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการทำง่ายให้อร่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ